พระอาจารย์เคลือบวัดดาวรุ่งบ้านขามเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์อุเทนวัดกระพุมรัตน์เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุวรรณโนแปลว่า ผู้มีผิวพรรณชาติตระกูลดี จำพรรษาที่วัดกระพุมรัตน์จังหวัดสุรินทร์1 พรรษา จำพรรษาที่วัดบุแกงจังหวัดสุรินทร์1 พรรษา ดังนั้น ในปีพุทธศักราช 2483 หลังออกพรรษาแล้ว จึงเดินทางเข้าไปกราบลาพระอาจารย์อุเทน ที่วัดกระพุมรัตน์ท่านก็อนุญาต เราจึงเดินทางไปศึกษาพระปริยัติปฏิบัติธรรมแต่จุดหมายที่จะไปข้างหน้ายังไม่เป็นที่แน่นอน ไปเสี่ยงโชคเอาข้างหน้า จึงตัดสินใจเดินทางไปยังจังหวัดนครราชสีมาเพราะว่าภายในใจของเรานั้น คิดอยากออกเดินธุดงค์เสมอ อยากพบครูบาอาจารย์ที่จะอบรมสั่งสอนให้ตนได้รู้ได้เข้าใจถึงเรื่องราวของความจริงแห่งชีวิต เมื่อถึงจังหวัดนครราชสีมาแล้วก็ยังเคว้งคว้างอยู่เพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนไปวัดใดดีเพราะไม่รู้จักใครในตัวเมืองนั้นเลย ขณะที่กำลังหาทางไปพักวัดไหนอยู่นั้น ก็ได้ทราบจากโยมคนหนึ่งว่า ไม่ไกลจากที่แห่งนี้มากนักมีวัดป่าอันเป็นสำนักปฏิบัติกรรมฐานชื่อว่าวัดป่าศรัทธารวม พระอาจารย์ที่สอนกรรมฐานคือท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรศิษย์ผู้ทรงธรรมชั้นสูงของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์ฟั่นเป็นพระที่ชาวจังหวัดนครราชสีมาเคารพนับถือมาก เมื่อทราบดังนั้นเราจึงได้เดินทางไปยังวัดป่าศรัทธารวม และได้เข้าไปกราบนมัสการท่านพระอาจารย์ฟั่น ท่านมีเมตตาต่อเรามาก มีอัธยาศัยอันดียิ่งได้ซักไซ้ไล่เรียงถามไถ่ว่าอยู่วัดไหนมาจากไหน บวชได้กี่พรรษา มีความประสงค์อะไรที่มานี่ในวันนี้ จึงได้ตอบท่านทุกตอนทุกคำที่ท่านถามจนท่านพอใจ จึงให้พระภิกษุพาไปพักที่กุฏิแห่งหนึ่ง ตลอดเวลาที่อยู่วัดป่าศรัทธารวมกับท่านพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร เมื่อเราได้ยินภิกษุทั้งหลายปรารภธรรมกับท่าน ก็ยิ่งให้รู้คุณธรรมภายในของภิกษุเหล่านั้น ท่านล้วนแต่เป็นผู้มีคุณธรรมสูงยิ่งนัก เข้าใจในธรรมะ คิดพิจารณาตีธรรมะได้อย่างละเอียดแจ่มแจ้ง เมื่อเป็นเช่นนี้ เราก็ยิ่งมั่นใจและหมดความสงสัย คอยแต่เวลาจะเข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์กับท่านอาจารย์อย่างถาวร พอได้โอกาสจึงคลานเข้าไปกราบท่าน และได้แจ้งความจำนงต่อท่านว่า ท่านอาจารย์ขอรับ กระผมเดินทางมาในครั้งนี้ ก็เพื่อแสวงหาครูบาอาจารย์ที่จะประสิทธิ์ประสาทวิชาอบรมบ่มนิสัย ให้รู้เข้าใจในแถวแนวทางแห่งพระธรรม เพื่อให้เข้าใจในพระพุทธศาสนาอย่างท่องแท้ บัดนี้เกล้ากระผมไม่มีความสงสัยอะไรอีกแล้ว เพราะธรรมที่ท่านอาจารย์แสดงไว้นี้เป็นอุบายที่ชัดแจ้งแก่จิตใจของเกล้ากระผมเป็นอย่างยิ่ง ถ้าท่านอาจารย์จะเมตตากรุณาแก่กระผมผู้น้อย ด้วยสติปัญญาแล้ว ก็ขอได้โปรดรับเกล้ากระผมไว้เป็นศิษย์ด้วยเถิด เมื่อเรากราบเรียนท่านพระอาจารย์ฟั่นอย่างนั้น ท่านก็แสดงความพอใจที่เราเป็นพระมีเจตนาดีหวังความก้าวหน้า และมุ่งปฏิบัติพระกรรมฐานจริง แสดงท่าทีแห่งความมุ่งมั่นให้ท่านทราบ ท่านจึงอนุญาตและรับไว้เป็นศิษย์สายวัดป่าเพื่อเจริญสมาธิวิปัสสนาต่อไป ขณะนั้นเรายังเป็นพระภิกษุฝ่ายมหานิกาย ซึ่งความจริงก็ไม่มีอะไรผิด ครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านไม่ได้แยกแยะแต่ประการใดเลยสำหรับมหานิกายและธรรมยุต เพราะศีล227 ข้อเท่ากัน มีศาสดาองค์เดียวกันคือพระสมณโคดม แต่การยติเป็นธรรมยุตใหม่นี้ก็เพื่อจะปฏิบัติตนเข้าหมู่เข้าคณะให้ถูกต้องตามทำนองครองธรรมเท่านั้นเอง เพราะเรื่องพระธรรมยุตหรือพระมหานิกายนั้น ไม่ได้ห้ามมรรคผลนิพพานด้วยกัน ใครจะบวชฝ่ายไหนก็ตามถ้าตั้งใจปฏิบัติก็ไปสู่นิพพานได้เช่นเดียวกัน แต่เพื่อเป็นการเข้าหมู่ให้ถูกต้อง และปฏิบัติสะดวก เราจึงจำเป็นที่จะต้องญัตติเป็นฝ่ายธรรมยุตก่อนญัตติเป็นธรรมยุต ได้พยายามศึกษาเล่าเรียนเดินเท้าจากวัดป่าศรัทธารวมไปเรียนหนังสือที่วัดสุทธจินดาทุกวัน จนกระทั่งสอบนักธรรมชั้นโทได้ เมื่อท่านพระอาจารย์ฟั่นเห็นความตั้งอกตั้งใจอย่างนั้นท่านจึงอนุญาตให้ยติเป็นพระธรรมยุตได้ การอุปสมบทครั้งที่สองญัตติเป็นพระธรรมยุตนี้ ญัตติใหม่ที่วัดสุทธจินดาตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมธิติยานสังทองพันเพ็ง ปริญญาธรรม5ประโยคเป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโลเป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระครูธรรมธรทองดีวัดศรีจันทร์เป็นพระอุเทสาจารย์ ได้รับฉายาว่าสุวโจแปลว่า ผู้อันบุคคลพึงว่ากล่าวตักเตือนได้โดยง่าย เมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2485 เวลา 15.00 น.เมื่ออุปสมบทเสร็จพระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล ได้อบรมให้เราได้รู้จักคำว่าพระแท้ดังนี้ว่า การที่ได้เข้ามาบวชในเพศสมณะนี้ นับว่า เป็นผู้เสียสละต่อการได้และการรับ เป็นผู้ไม่ต้องกังวลต่อทรัพย์สินเงินทองเรือกสวนไร่นาอะไรต่างๆที่ทางโลกเขานิยมชมชื่นต้องการต้องหาอยู่ เพราะฉะนั้น ด้วยเหตุนี้ต้องใช้เวลาที่มีอยู่ในเพศแห่งพรหมจรรย์ ทำประโยชน์ให้แก่ตัวเราเองด้วยสงเคราะห์หมู่ญาติและศรัทธาญาติโยมด้วยแต่ก่อนที่เราจะสงเคราะห์เขานั้น เราต้องปฏิบัติตนเองให้ถึงพร้อมต่อความดีงาม มันสำรวจกายจิตของเราอยู่เนืองๆการที่ได้พบพระศาสนาก็เป็นของยากอยู่แล้ว การที่ได้เข้ามาอยู่ในร่มกาสาวพัสก็ยิ่งเป็นการยากนักหนา ต้องพิจารณาให้มากเราออกมาจากเพศฆราวาสวิสัยแล้ว เราจะประพฤติปฏิบัติอย่างนั้นอีกไม่ได้ต่อไป การดำเนินจิตของตนเองเพื่อเข้าสู่ความเป็นพระแท้ต้องมีการปฏิบัติภาวนาเพราะจะเป็นไปเพื่อการเกิดสติปัญญา รู้ความจริงไม่ท้อถอยจิตแกร่งกล้าขึ้นมาเสมอในการเจริญเช่นนี้ อุปมาเหมือนนายช่างไม้ ใส่ไม้ให้เรียบให้ตรงจะมาดูว่าส่วนไหนสูงส่วนไหนต่ำได้ส่วนหรือไม่ได้ส่วนส่วนไหนที่ไม่เรียบก็ต้องใส่เสียใหม่ให้เรียบร้อยเสมอกัน จิตใจของมนุษย์ผู้ปฏิบัติก็ต้องเป็นอย่างนั้นเหมือนกันต้องปฏิบัติคือว่าต้องตรวจดูจิตใจของตนเองมันจึงจะดีเป็นพระแท้ได้อย่างแน่นอน เมื่อพระอาจารย์มหาปิ่นสอนดังนั้นเราก็ทำไว้ในใจว่า ต่อแต่นี้เป็นต้นไป เราต้องเป็นผู้อดทนหนักแน่นมั่นคง จุดหมายปลายทางที่ต้องการคือความพ้นทุกข์ เมื่อพระอาจารย์มหาปิ่นให้โอวาทจบลง จึงเดินทางกลับไปอยู่จำพรรษาที่วัดป่าศรัทธารวมเหมือนเดิม การปฏิบัติที่วัดป่าศรัทธารวมนี้เกิดความสงบมาก เพราะขณะนั้นไม่ค่อยมีใครผ่านเหมือนปัจจุบัน ภายในวัดมีกุฏิไม้ของพระอาจารย์ฟั่นเพียงหลังเดียวเท่านั้น ส่วนมากเป็นป่าดง สัตว์ป่ามาก เดินผ่านไม่เว้นแต่ละวัน การคมนาคมลำบาก เป็นทางเกวียนพื้นทรายบ้างดินบ้าง เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโคลนตามสภาพ ความไม่สมดุลทางโลกหลายๆอย่าง กลับเป็นผลดีต่อการประพฤติปฏิบัติกรรมฐานอย่างมาก จึงทำให้เรามีความมั่นใจในอรรถในธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างยิ่งว่า ของแท้เราได้มาถึงแหล่งแล้ว ถ้าเราพลาดโอกาสนี้ ชาตินี้เราจะต้องเสียใจอย่างใหญ่หลวง แต่เมื่อโอกาสอำนวยเช่นนี้ คงเป็นเพราะเราได้เคยสร้างบุญบารมีไว้บ้าง พอสมควรทีเดียว วัดป่าศรัทธารวมในสมัยนั้น เป็นศูนย์รวมแห่งพระกรรมฐานแห่งที่สอง แห่งแรกคือวัดป่าสาลวัน ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมเป็นผู้นำ มีพระวิปัสสนาจารย์ที่เข้ามาศึกษาและเป็นครูบาอาจารย์ที่สำคัญในเวลาต่อมาคือ พระอาจารย์มหาปิ่นปัญญาพโล พระอาจารย์เทศเทศรังสี พระอาจารย์ภูมิทิตปัญโย พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญ พระอาจารย์หลุยจันทสาโร ในพรรษาที่สองแห่งการอุปสมบทใหม่ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้พอสมควร เอาตัวรอดได้บ้างแล้ว ฉะนั้นท่านพระอาจารย์ฟั่นจึงติดตามการปฏิบัติเหมือนเงาติดตามตัว ไม่มีการอ่อนข้อต่อกิเลสเลย เราพอใจที่ท่านควบคุมอบรมอย่างยิ่ง ในวันอุโบสถ ท่านจะอบรมสานุศิษย์เป็นประจำ อบรมแล้วก็นำพาให้นั่งสมาธิภาวนา และเดินจงกรมตลอดทั้งคืน ท่านพระอาจารย์ฟั่นสอนให้พิจารณากายให้มาก กิเลสจะพึงเกิดขึ้นได้จากอายตนะทั้งหก คือ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจ อย่าส่งจิตส่งใจแส่สายไปตามอารมณ์ที่มาถึงเข้า ท่านสอนให้รู้ถึงความรู้สึกนึกคิด กำหนดรู้ถึงอาการต่างๆ ที่จะมากระทบมีสติรู้อยู่ฝึกฝนจิตใจให้เกิดพลังแก่กล้า พระบรมศาสดาทรงตรัสในเรื่องนี้ไว้ว่า ภิกษุทั้งหลาย ข้าวกล้างอกงามบริบูรณ์ และคนเฝ้าข้าวกล้าก็ประมาทเสีย โคกินข้าวกล้า ลงสู่ข้าวกล้าโน้น พึงเมาเพลินประมาทเอาเสียจนเต็มที่ฉันใด ปุถุชน ผู้มิได้เรียนรู้ไม่สังวรในภาษายตนะหก ย่อมเมาเพลินประมาทในกามคุณห้าจนเต็มที่ฉันนั้นเหมือนกัน ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุไม่หมั่นประกอบความเพียรในการฝึกอบรมจิต ถึงจะมีความปรารถนาว่า ขอให้จิตของเราหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสเถิดดังนี้ จิตของเธอ จะหลุดพ้นไปจากอาสวะกิเลสได้ก็หาไม่ เหมือนไข่ไก่8 ฟองก็ตาม10 ฟองก็ตาม12 ฟองก็ตาม ที่แม่ไก่ไม่นอนทับไม่กกไม่ฟัก ถึงแม้แม่ไก่จะมีความปรารถนาว่า ขอให้ลูกของเราใช้ปลายเล็บหรือจะงอยปาก ทำลายเปลือกไข่ออกมาได้โดยสวัสดีเถิดดังนี้ ลูกไก่ จะใช้ปลายเล็บหรือจะงอยปากทำลายเปลือกไข่ออกมาได้ก็หาไม่เช่นเดียวกัน หลังจากออกพรรษาที่สองแล้ว พระอาจารย์พันปาเรสโก ซึ่งเป็นศิษย์ท่านพระอาจารย์มั่นรูปหนึ่ง ได้เดินธุดงค์ผ่านมาทางวัดป่าศรัทธารวม แวะเข้าพักค้างคืนที่วัดให้หายเหนื่อย ได้ขออุบายธรรมจากท่านพระอาจารย์ฟั่นด้วย พระอาจารย์ผันจึงได้ชวนเราออกเที่ยวเดินธุดงค์ด้วย เราอยากคุยอยากสนทนากับท่าน ท่านก็ไม่พูดมาก เพราะนิสัยพระป่าจะไม่ค่อยพูด ทำอะไรทำจริง ชอบวิเวกตามป่าเขาชอบประพฤติปฏิบัติอยู่เสมอ ด้วยความที่อยากได้ธรรมะออกรบกับกิเลส ขจัดขัดเกลา ทำจิตใจให้แจ่มใสขึ้นจึงเข้าไปกราบขออนุญาตจากท่านพระอาจารย์ฟั่น ท่านพระอาจารย์ฟั่นก็อนุญาตแต่ก่อนไปท่านได้กล่าวตักเตือนมากมายดังนี้ว่า การเดินธุดงค์ของครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ไม่ใช่เดินชมนกชมไม้เล่น ท่านเดินจริงทำจริงเดินเข้าไปสู่พระนิพพาน เมื่อถึงหมู่บ้านที่มีบ้านผู้คนก็ให้พักอยู่ห่างๆจากหมู่บ้าน พอที่จะเดินบิณฑบาตได้ ไม่ใช่เข้าไปพักอยู่ในหมู่บ้าน การเดินธุดงค์ก็เพื่อเป็นไปในการอบรมจิตใจให้แก่กล้า ทนในทุกวิถีทาง แม้จะมีอันตรายรอบด้านใดๆก็ตาม ทำใจให้มั่นคงต่อพระรัตนตรัยและคุณงามความดี ฉะนั้นอัตภาพร่างกายนี้เมื่อเกิดภัยขึ้นมา จงพยายามทำจิตใจให้หนักแน่นมีสัจจะตั้งมั่น แม้เราจะตายในขณะนั้นก็จงอย่าเสียดายในอัตภาพร่างกายนี้ ให้จำว่าเอาตนเองเป็นที่พึ่งของตน ตนจึงจะพ้นทุกข์ สมบัติของพระกรรมฐานก็คือพุทโธ อย่าวางไว้ห่างตัว เก็บรักษาไว้ใกล้ๆตัวจึงจะมีผล เมื่อมีเหตุจวนตัวก็จะหยิบฉวยเอาอาวุธคือพุทโธ มาใช้ได้อย่างรวดเร็วและฉับพลัน เมื่อได้รับอุบายธรรมจากท่านพระอาจารย์ฝั้นแล้ว เราจึงได้ออกธุดงค์ร่วมกับพระอาจารย์ผันปาเรสโก โดยขึ้นไปทางจังหวัดขอนแก่น ซึ่งการเดินทางในสมัยนั้นเป็นทางเกวียน และมีต้นไม้หนาทึบไม่มีถนนหนทางอย่างสมัยทุกวันนี้ ครั้งหนึ่งได้เดินธุดงค์ไปทางจังหวัดเลยซึ่งเป็นภูเขาและป่าดงดิบมาก ในสมัยนั้นป่าดงพงไพรมืดทึบมองไม่เห็นเดือนเห็นตะวันเลยเขียวมืดไปหมด การที่เราได้ออกเดินธุดงค์ก็เหมือนกับนกตัวน้อยๆที่เขาจับมาใส่กรง ครั้นมีโอกาสเหมือนถูกปลดปล่อยก็จะโผทะยานปีกทั้งสองข้าง บินออกจากกรงทะยานสู่โลกกว้าง ย่อมมีความสุขเบิกบานตัดความทุกโศกร่ำไรรำพันตัดชีวิตแต่หนหลังไปจนหมดสิ้น ถึงสภาวะปัจจุบันเป็นธรรมะ พิจารณาไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนก็พร้อมไปด้วยสติสัมปชัญญะครบถ้วนบริบูรณ์ ไม่ยอมผิดพลาดคลาดเคลื่อนไปแม้แต่น้อย เราธุดงค์ถึงจังหวัดนครพนม ได้เข้าไปกราบนมัสการพระธาตุพนม และเดินทางต่อไปยังจังหวัดอุบลเข้าพักที่วัดบุรพาราม วัดนี้มีความเกี่ยวข้องกับท่านพระอาจารย์เสากันตสีโล พระบุรพาจารย์ที่ทรงคุณธรรมของพวกเราทั้งหลาย ขณะนั้น ท่านพระอาจารย์สิงห์ขันตยาคโมขุนพลอันเกรียงไกรแห่งกองทัพธรรม ก็ได้เดินธุดงค์มาพักเหนื่อยที่วัดบุรพารามแห่งนี้เช่นเดียวกัน ฉะนั้นจึงนับว่าเป็นบุญญาลาภของเรา จึงถือโอกาสนี้น้อมเข้าไปรับใช้ปฏิบัติครูบาอาจารย์ด้วยความเคารพเลื่อมใส ในปีที่อยู่วัดบุรพารามนี้ยังได้พระมหาพุทธานิโยเป็นสหธรรมิกทางภาคปฏิบัติอีกด้วย พรรษาที่สี่ เราเดินทางมาจากจังหวัดอุบล มายังจังหวัดสุรินทร์ พอถึงบ้านก็ทราบว่า โยมพ่อล้มป่วยพอดี เราจึงได้มีโอกาสทดแทนบุญคุณ โดยการพาไปหาหมอรักษา และยังให้ธรรมโอสถอีกทางหนึ่ง ได้แสดงธรรมแก่โยมพ่อว่า โยมพ่อเอ๋ย เพราะอาการทุกขเวทนานั้น มันกินได้แต่กายอันประกอบด้วยธาตุสี่ มีดินน้ำลมไฟ ที่มาประชุมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี้เท่านั้น ก็ให้มันกินกายไปเฉยๆ เราไม่เดือดไม่ร้อน นี้เป็นธรรมดาของโลก แต่เราอย่าให้มันกัดกินใจ เมื่อเรารู้เล่ห์เหลี่ยมของกิเลสเวทนานี้แล้ว เราก็เจ็บรักษาจิตใจของเราให้มิดชิดสิ เอาดวงจิตดวงใจของเราไปฝากไว้กับคุณงามความดี อันมีทานศีลภาวนานั่น อันนี้แหละ มันเป็นธนาคารใหญ่ ใหญ่กว่าธนาคารโลกหลายๆธนาคารมารวมกัน เพราะเป็นโลกุตระธนาคารอันยิ่ง ที่พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลายทรงเป็นประธาน มีแต่ความบริสุทธิ์สะอาดล้วนๆ มั่นคง วนเวียนตลอดไป ขอให้โยมพ่อจงพิจารณาทำใจให้สงบ ไม่ทุกข์ร้อนวุ่นวาย มีแต่ความปกติให้พร้อมเถิด เมื่อโยมพ่อได้ฟังดังนั้น มีความซาบซึ้งภายในจิตใจ มีปีติยินดี มีกำลังใจมากขึ้น มีความอดทนไม่หวั่นไหวต่ออาการทุกขเวทนา ในที่สุดอาการเจ็บป่วยที่กินกายนั้น ก็ค่อยๆทุเลา หายวันหายคืน และได้ปฏิบัติสมาธิภาวนาตามคำสอนของเราตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เราได้ทดแทนพระคุณบิดามารดาเป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์บ้างแล้ว โดยการเปิดจิตใจให้เกิดแสงสว่าง ในขณะที่พักอยู่ที่วัดกระพุมรัฐบ้านเกิดนั้น ได้ทราบว่า ท่านพระอาจารย์ฟั่นได้เดินธุดงค์มาทางจังหวัดสุรินทร์ พักปฏิบัติธรรมอยู่ที่ริมห้วยเสนง เมื่อเราทราบข่าวว่าท่านพระอาจารย์ฟั่นเดินทางมายังจังหวัดสุรินทร์ก็ปิติยินดีเป็นอย่างยิ่ง เรากับพระอินตาผู้เป็นสหธรรมิก มาทันท่านพระอาจารย์ฟั่นที่ริมห้วยเสนงพอดี ท่านพระอาจารย์ฟั่นอยู่ที่ห้วยเสนงในปีนั้น บรรดาพุทธบริษัทชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง ต่างเลื่อมใสในองค์ท่านมาก ผู้คนล้นหลามมานมัสการท่านทั้งกลางวันกลางคืน พากันมากราบท่านมืดฟ้ามัวดิน ราวกับว่า มีงานมหรสพเลยทีเดียว ธรรมะของท่านพระอาจารย์ฟั่นถึงเหตุถึงผล พูดให้บุคคลคลายทุกข์คลายโศกได้จริงๆ เพราะผู้ฟังธรรม สามารถมองเห็นเหตุของความจริงนั้นได้อย่างแท้จริงเป็นต้นว่า คำว่าศีลศีลอยู่กับเราทุกคนแล้ว ทำไมไม่รักษากันล่ะ เรามาขอศีลกับพระก็เท่ากับเราโกหกพระเรื่อยไป เรามีศีลอยู่แล้วไม่ปฏิบัติแล้วมันจะดีได้อย่างไร เรามีศีลเราก็ต้องรักษาสิ เราไม่รักษาศีลของตัวเราเองปล่อยไปทำชั่วช้าลามกมันก็ไม่ดีไม่ได้สิคนเรา ฉะนั้นจะต้องปฏิบัติมันต้องรักษาสิ ศีลมีอยู่ในตัวแล้ว เราจะไปขอกับใครล่ะ เรามีสองขาสองมือศีรษะหนึ่งนี่แหละเขาเรียกว่าศีลให้รู้เอาไว้ ศีลจะรักษาผู้มีศีลผู้ปฏิบัติศีล เราจะถึงความสุขความเจริญได้ก็เพราะศีล เมื่อทุกคนมีศีลพร้อมแล้วก็จะพบกับความสุขความสบายเย็นอกเย็นใจไม่ใช่หรือนั่นแหละความสุขละ ปกติท่านพระอาจารย์ฟั่นท่านจะอบรมญาติโยมหลังฉันจังหันเสร็จแล้วผู้คนมากันมากมายเห็นความอัศจรรย์ในครั้งนั้นจึงเกิดพลังใจขึ้นว่า นี่พระอาจารย์ของเราเป็นที่พึ่งของผู้คนญาติโยมทั้งหลายอย่างมหาศาลเลยทีเดียว เราจะต้องพยายามปฏิบัติตนให้ยิ่งขึ้นไปต่อไปภายภาคหน้า จะได้นำความรู้ความสามารถของตนเองมาสงเคราะห์เหล่าญาติโยมทั้งหลาย ให้ได้เข้าถึงธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า เดือนมิถุนายนพุทธศักราช 2487 เดิมทีท่านพระอาจารย์ฟั่นตั้งใจจะจำพรรษาที่ริมห้วยเสนงนี้ เพราะคณะศิษย์ที่เป็นทหารและชาวบ้านอาราธนานิมนต์มอบถวายที่ดินริมห้วยเสนงในเขตทหารเพื่อสร้างเป็นวัด แต่เมื่อมีหนังสือนิมนต์จากท่านเจ้าคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วน ท่านจึงบอกลาคณะนายทหารทั้งหลายที่เป็นลูกศิษย์และสั่งเราไว้ว่า ให้ท่านสุวัจน์นี่แหละนำหมู่เพื่อนอยู่นะท่านสุวัจน์เป็นหลักได้ช่วยเขาหน่อยนะสุวัจน์นะ ท่านพระอาจารย์ฟั่นได้เดินธุดงค์ไปยังจังหวัดอุบลตามคำนิมนต์ของคณะญาติโยมชาวจังหวัดอุบล เพื่อเข้าไปถวายการดูแลอุปถากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ติดโสอ้วนที่วัดบุรพารามส่วนเราอยู่จำพรรษาที่ริมห้วยเสนง1 พรรษาณที่ป่าไม้กระเบาริมห้วยเสนงนี้เอง จึงเริ่มตั้งต้นเป็นวัดป่าโยธาประสิทธิ์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เมื่อออกพรรษาปีพุทธศักราช 2487 แล้ว เราจึงตั้งใจออกธุดงค์ไปเพื่อกราบนมัสการท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต เพราะท่านพระอาจารย์ฟั่น ได้เคยเล่าเรื่องกิตติศัพท์ของท่านพระอาจารย์มั่นให้ฟังทำให้เกิดศรัทธาเป็นอย่างยิ่ง ขณะนั้น ท่านพระอาจารย์มั่นพักจำพรรษาที่วัดบ้านนามนอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนคร แต่ด้วยคิดว่าการไปกราบครูบาอาจารย์ระดับท่านพระอาจารย์มั่นนี้ต้องมีบุญมีวาสนาต้องทำจิตใจให้ดีเสียก่อนเพราะเกรงจะไปให้องค์ท่านลำบากใจจึงออกเดินธุดงค์สร้างจิตใจให้แข็งแกร่ง โดยออกเดินทางมุ่งตรงไปยังจังหวัดร้อยเอ็ดไปเจริญกรรมฐานที่นั่นระยะหนึ่งก่อน เมื่อออกพรรษาแล้วเราพอมั่นใจในตนเองบ้างแล้ว ได้ออกเดินทางไปกราบท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดบ้านหนองผืออำเภอพรรณนานิคมจังหวัดสกลนคร เราได้รับฟังธรรมะจากท่านพระอาจารย์มั่นพอเป็นอุบายแห่งการปฏิบัติการฟังนั้นไม่มากแต่ให้หนักแน่นในการปฏิบัติให้มากเพราะทำให้คนฉลาดมีปัญญาขึ้น คนส่วนมากไม่ค่อยฉลาดเพราะไม่ฝึกฝนอบรมตัวเองไม่แก้ไขตนเอง ความจริงของดีมีอยู่ที่ตัวเราแต่คนไม่รู้จักมันจึงเห็นได้แต่ทุกข์วิ่งวนอยู่เต็มโลกเต็มแผ่นดิน เมื่อเราเข้ามาพักที่วัดบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพรรณนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านพระอาจารย์มั่นเห็นว่า เราเป็นลูกศิษย์ของท่านพระอาจารย์ฟั่นท่านจึงกล่าวสอนว่า ครูบาสุวัต ท่านฟั่นซึ่งเป็นอาจารย์ของท่านตอนนี้ก็เป็นพระแก่มีอายุพรรษามากแล้ว สมควรที่ท่านจะต้องทดแทนบุญคุณครูบาอาจารย์ของท่าน ท่านไม่ต้องมาอยู่ที่นี่หรอกนะ ให้ไปปฏิบัติท่านฟั่นศึกษาและปฏิบัติกับท่านฟั่นก็เป็นที่เพียงพอแล้ว เมื่อเราออกจากวัดบ้านหนองผือแล้วจึงได้เดินธุดงค์ไปที่วัดธาตุนาเวง ต่อมาคือวัดป่าภูธรพิทักษ์ เพื่อร่วมจำพรรษาและอุปถากท่านพระอาจารย์ฟั่น ในปีพุทธศักราช 2489 ถึง 2492 ตามที่ท่านพระอาจารย์มั่นสั่งความจริงแล้ว แม้นพระอาจารย์มั่นไม่สั่งเราก็จะต้องอุปถากท่านพระอาจารย์ฟั่นอยู่แล้วเพราะท่านเป็นอาจารย์องค์แรกที่ให้อรรถธรรมทางด้านจิตตภาวนา ท่านพระอาจารย์ฟั่นเป็นคนพูดจริงทำจริงเป็นพระที่มีแบบอย่างที่ดีเลิศ การสอนของท่านก็ทำเป็นตัวอย่างให้ดูวันพระท่านจะเอา3 วันคือ7 ค่ำ8 ค่ำ9 ค่ำและ13 ค่ำ14 ค่ำ1 ค่ำท่านจะนำนั่งภาวนาตลอดคืนยันรุ่งเป็นประจำ องค์ท่านเองจะเป็นผู้นำทำจิตตภาวนา โดยไม่มีลดละความภาคเพียร พระทุกรูปต้องปฏิบัติภาวนาตลอดรุ่ง ด้วยอิริยาบถ3คือยืนเดินนั่งเท่านั้นห้ามนอน ท่านพระอาจารย์ฟั่นพาทำอย่างนั้นโดยตลอด เราเคารพรักในองค์ท่านมาก ไม่ว่าจะไปอยู่ที่ใดต้องวนเวียนกลับมาหาท่านโดยตลอดบางปีไปเที่ยวธุดงค์เดือน2 เดือนก็ต้องย้อนกลับมาหาท่าน เพราะภายในระลึกอยู่เสมอว่าจะต้องกตัญญูกตเวทิตาสนองพระคุณท่าน ต้นปีพุทธศักราช 2493 ถวายเพลิงศพท่านพระอาจารย์มั่นที่วัดป่าสุทธาวาส พระเณรระสำระสายขาดที่พึ่ง เราท่านวัน ท่านสิงห์ทองท่านจวนท่านคำพองท่านบุญเพ็งท่านประยูร จาริกเดินธุดงค์ไปทางเขตอำเภอน้ำโสมที่พระพุทธบาทบัวบกที่ชาวพุทธทั้งหลายเคารพบูชา ปีพุทธศักราช 2495 ได้ล่องใต้ไปจังหวัดพังงา โดยไปกับอาจารย์มหาปิ่นชลิโต อาจารย์คำพองติดโส ก่อนไป ได้เข้าพักที่วัดบวรนิเวศวิหารกรุงเทพ เมื่อถึงจังหวัดพังงา ก็จำพรรษาที่วัดป่าควนเขาดินอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงา ขณะอยู่ที่จังหวัดพังงานี้ได้คิดถึงพระอาจารย์เทศรังสี ซึ่งขณะนั้นท่านกำลังเผยแพร่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยท่านมาจำพรรษาอยู่ที่จังหวัดภูเก็ต อยู่ที่วัดเจริญสมณจิต เดิมชื่อวัดรังสาร อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เราจึงได้เข้าไปกราบนมัสการและขออุบายในการปฏิบัติตนเองขณะที่อยู่ทางภาคใต้ ตลอดจนถึงอุบายธรรมที่จะประพฤติปฏิบัติต่อไป นอกจากนี้ยังได้พบพระมหาเนียมสุวโจ พระสาธรรมิกที่คุ้นเคยกันมาก ปีพุทธศักราช 2496 เนื่องจากโยมมารดาป่วย ญาติโยมส่งข่าวไปให้ทราบ เราจึงเดินทางจากภาคใต้กลับมายังจังหวัดสุรินทร์ และได้ฝากให้ญาติโยมดูแลโยมมารดา ส่วนเราเดินทางเข้าไปจำพรรษาที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ จังหวัดสกลนคร ในปีนี้ พระอาจารย์สิงห์ทองธรรมวโรได้นำสามเณรอุ่นมาจากบ้านศรีฐานจังหวัดยโสธร มาฝากไว้เป็นสามเณรอุปถากรับใช้เรา